สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้เอ่อ น่องไก่สมุนไพรพี่น้องได้น้ำมาซดน้ำแล้วก็ได้ปลาหมึกทอดมาน้อยหนึ่ง น้ำเอามาซด นัว นัวคักนัวเก็บไปทางลึก <laughs> ปลาหมึกทอดเนี่ย ไหนดี แซ่บ เปื่อย ยังร้อนๆอยู่ ตอนแรกว่าสิสับเป็นตอนเป็นตะกินยาก มันสิมุนโพดนะ อืม อืม สิมุมกับ <laughs> มันก็สิ กำอยู่ในโพ้น คันตอบคอมเมนต์ช้าขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ติดภารกิจหลายอย่าง น้ำ นัวดีครับ ตอนแรกย่านเค็ม บ่เค็มดอกพอดี อืม น้ำท่วมเชียงรายพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางอันเชียงรายเด้อจ้ะแล้วก็ ตอนนี้กำลังท่วมอัน หนองคายน้ำ รุ่นพี่เวลเราก็อยู่นั่นด้วยกัน เป็นเพิ่นลงรูป น้ำกำลังท่วม เป็นกำลังใจให้ทุก จังหวัดนะจ๊ะ พวกกับบริจาคอยู่ ไม่ได้บริจาคหลายหรอกแต่ว่า ก็ถือว่าได้บริจาคนะช่วยช่วยเพิ่น ปีนั้นบ้านพวกก็น้ำท่วมคือกัน ปีที่มันท่วมหลายๆนะ มีพวกกู้ภัย เอานั้นเอานี่ไปให้ เป็นกำลังใจให้ทุก ทุกคนจ้ะ เข้าบ่เลย เพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งเพื่อนน้ำอยู่อ่ำรุ่นพี่อยู่หนองคาย เป็นกำลังใจให้นะพี่ง้อ ลำบากอีกน้ำท่วม แต่ปีพ่อตาเพื่อนยังบ่ทันได้ตายท่วมหลายจนว่า ไปใส่บ่ได้เนาะ กู้ภัยเพิ่นเอาเข้าไปให้เข้ากระป๋อง ดีใจคือหยัง ถนนก็ขาด สิไปไสมาไสก็ต้องขึ้นรถอัน อิหยังเนาะรถไถอะเนาะ รถไถใหญ่น่ะ ให้เราไป ไปนำเพิ่นจั่งซี้นะ ก็สิมีศูนย์ช่วยเหลือแบบ นัวครับ ข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้อง กินบ่เบิดดอกค่ะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อนนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังใจพี่น้องที่น้ำท่วมนำเด้อค่ะ